อ่ะสวัสดีครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Server Japan นะครับผม ครับ อันนี้เป็นเทคที่สองนะครับ พอดี ผิดพลาดในการอัดคลิปตอนแรก <laughs> ทำจนเสร็จแล้ว มันดันไม่มีรูปขึ้น ก็คือในในในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับผม วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หกสี่ นะครับ อ่า เป็นกิจกรรม อ่า เดี๋ยวนะลืมชื่อเลย เทลุ เทลุ บุ บุ บุโซมาครับ บุสึ บุสึ เออ เทลุ เท เทลุ เทลุ บุสึ อ่า รอ รอสายรุ้งนะครับผม ก็ ก็คือไอ้ตัวเทลุ เทลุเนี่ย มันก็คือไอ้ตัวตุ๊กตาไล่ฝนที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ อ่า ก็คือว่าในกิจกรรมเนี้ยมันต้องเอาตุ๊กตามาแขวนอยู่ประมาณหกตัว เพื่อที่เราจะไล่ฝนให้ให้มีสายรุ้งกลับมานะครับผม ก็ไฮไลท์ของกิจกรรมเนี่ย มันก็คือว่าเป็นไอเทมเฉพาะตรงนี้นะครับผม ซึ่งไอเทมเฉพาะตรงเนี้ย มันจะใช้แลก ถ้าตามตามแปลนะ มันจะเป็นของบีคิงกับ อ่า ตัวราชาน่านฟ้า แต่ว่าตอน ตอนก่อนที่กิจกรรมมาเมื่อวันที่ สิบหก อ่ะ อ่า ตรงกระดานข่าวก่อนเข้าเกมนะครับ มันแจ้งว่าเป็นไอเทมเฉพาะบีคิงกับ อ่า บอลทอง เฮ้ย เมื่อกี้ โทษทีครับ เมื่อกี้ผมพูดผิด อ่า ไอเทมเฉพาะตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ย จากคำแปลก็คือ ไอเทมเฉพาะบอลทองกับราชาน่านฟ้า แต่ว่าในกระดานข่าวอ่ะ มันแจ้งว่าเป็นไอเทมเฉพาะของบอลทองกับบีคิง ซึ่งยังไม่ชัวร์ว่าเป็นบีคิงหรือว่าน่านฟ้ากันแน่นะ เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูทางเกมเขาชี้แจงกันอีกรอบนึง อ่า ครับผม ก็หลักๆของกิจกรรมนี้ก็คือว่า เราต้องไปทำกิจกรรมต่างๆภายในเกม เพื่อให้ได้รับตัว อ่า ตัวตุ๊กตาไล่ฝนเนี่ย ซึ่ง จาก จากคำแปลไอ้ตรงเนี้ย ก็ผมแปลมาได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ครับผม นี้ผมก็ขอตัดเข้ามาใน ใน ในตัวกลุ่มที่ ที่ผมทำการแชร์เป็นกลุ่มใน Facebook นะครับ ก็คือว่าไอ้วิธีการได้รับก็จะมีอยู่ อ่า วิธีแรกก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเคลียร์ด่านหลักด่านยากแล้วก็ท้าทายบอส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ อ่า ไอ้ตรง ท้า ท้าทายแชมป์เนี่ยก็คือว่าตัว ตัว ท้าสู้ราชานะครับ ที่เป็นสามราชานะครับ น่านฟ้า ใต้ดิน แล้วก็ทะเลลึก มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเคลียร์หายนะบุก แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เมื่อคุณผ่าน อ่า การฝึกพิเศษ ก็คือไอ้ตัวฝึกพิเศษในแต่ละวันที่ ที่ลงฟรีได้สามครั้งนะครับผม อ่า ครับผม ที่ ที่เราลงแล้วได้เศษตัว ตัวละครนะครับ แล้วก็เมื่อ เมื่อเราได้ ตัวตุ๊กตาไล่ฝนปุ๊บ แล้วเรามาร่วมกิจกรรม หลังจากร่วมกิจกรรม เมื่อ เมื่อเราแขวนตุ๊กตาไล่ฝนอ่ะ เราก็จะได้ดอกไฮเรนเดียมาเพิ่ม ดอกไฮเรนเดียก็สามารถเอาไปแลก ของได้นะครับผม เดี๋ยวนะ โอเค เนี่ยอันนี้ผมตัดภาพมาให้ดูก็คือว่า เป็นหน้ากระดานก่อนเริ่มเข้าเกมนะ เมื่อวันที่ สิบหก อ่ะ เขามีประกาศไว้ว่ามันจะเป็นกล่องเลือกไอเทมเฉพาะของ อ่า บอลทองกับเข็มขัดราชาศูนย์ ก็คือน่าจะเป็นราชาทะเล อ่ะ บีคิง บีคิง อืม ครับผม แต่มันดันพอ พอเข้ากิจกรรมปุ๊บมันดันกลายเป็นราชาน่านฟ้า ก็เลยยังงงอยู่ อ่า ตรงนี้ก็ในส่วนของ อ่า มันจะเป็น quest ของสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม คือนอกจากที่เรา เราจะหาตัว อ่า ตัวตุ๊กตาไล่ฝนละ เราก็ต้องมาทำ quest ซึ่ง ซึ่งจริงๆก็มันมีระยะเวลากิจกรรมอยู่ เจ็ด วัน ถ้าเราทำเหมือนเป็นกิจกรรมเป็น daily อ่ะ เป็น เป็นรายวันทุกวันอยู่แล้ว ก็ตรงนี้ก็น่าจะ จะผ่านไปได้โดยไม่มีอะไรติดขัด ตัวนี้ก็เหมือน เหมือนเป็นการแจกเฉยๆนะครับผม ก็สำหรับคำแปลก็คือว่าไอ้กิจกรรมแรกเนี่ยจะเป็นท้าสู้ราชาสิบครั้ง กิจกรรมที่สองจะเป็น เอ่อ เข้าร่วมศึกลานประลอง อ้าว มี มีใครโทรมานี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ้าว ลืมตัดคลิปไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้ก็เป็นคำแนะนำแล้วกันนะครับผม <laughs> คือเมื่อกี้ก็มา มาจากเคอรี่ก็คือว่า คือหลังๆมามันชอบมีมิจฉาชีพครับ ส่งของเวลาเราสั่งของออนไลน์ พวก พวก พวกเว็บออนไลน์ช้อปปิ้งต่างๆนะครับ อ่า มัน มันอาจจะมีผู้ไม่ประสงค์ดีครับ คือส่งของมาแล้วมาเรียกเก็บเงินปลายทาง ซึ่งถ้าที่บ้านเราไม่ได้เป็นคนอยู่ อาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นพี่น้องเราอยู่ เขาก็ไม่รู้ว่าเรานึกว่า เขาก็นึกว่าเราเป็นคนสั่ง อ่า ก็จะมีการเรียกเก็บเงินจากปลายทาง ก็คือพ่อแม่เราก็อาจจะจ่ายไปก่อน advance ไปก่อน พอเรากลับมาดูอีกทีนึง เราก็ตามเรื่องกันไม่ได้แล้ว อืม ไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันใครส่งของอะไรมา ทำไมต้องจ่ายเงินด้วย ถ้าเขาโทรมาเช็คก่อนก็โอเค แต่บางทีเราก็จะหลงๆลืมๆ ซึ่ง ซึ่งก็รับมาก่อน ก็คือต้องจ่ายตังก่อน ดังนั้น ผมมองว่าตอนนี้เรื่องเก็บเงินปลายทางอ่ะตัดทิ้งไปเลย อันตรายมาก มีมิจฉาชีพเยอะครับ อ่ะ ครับผม ก็เดี๋ยวกลับมาเข้าสู่เกมกันอีกรอบหนึ่งครับ ก็ อ่า ตัวนี้เป็น quest นะครับ เป็น quest ของกิจกรรม ซึ่ง ซึ่งน่าจะทำได้แค่ครั้งเดียว ก็ ก็ตามนี้ก็คือว่าท้าสู้ราชา สิบ ครั้ง เข้าร่วมศึกลานประลอง สิบสอง ครั้ง ท้าทายหายนะบุก เก้า ครั้ง แล้วก็ฝึกฝนประจำวัน เก้า ครั้ง แล้วก็ใช้กระป๋องม่วง ห้าร้อย กระป๋องนะครับผม ห้าร้อย กระป๋องก็ภายใน เจ็ด วันก็ตีไปสักวันละร้อยก็น่าจะโอเคนะครับผม น่าจะทันกันอยู่ อ่ะครับผม ก็ในระดับที่หกเราก็จะได้ตัวกล่องเลือกเซตนักดาบนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคำแปลนะครับผม จาก จากกล่องในหน้ากิจกรรมนะ เนี่ยมันจะบอกว่าเป็นเลือกบอลปาจิงโกะก็คือของบอลทองหรือแจ็คเก็ตของราชาท้องฟ้าก็คือราชาน่านฟ้า ซึ่ง ซึ่งผมก็งงอยู่ <laughs> สรุปว่ามันเป็นไอเทมเฉพาะของตัวไหนกันแน่นะ อ่า ก็ อ่า เรากลับเข้ามาสู่เกมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม คือคลิปก่อนหน้าผมได้ไปทำการตีนู่นนี่นั่นมาเพื่อเก็บตุ๊กตามาโชว์เพื่อนๆว่า อ่า เล่นสักลงเคลียร์ด่านไปสักประมาณใช้ประมาณสักร้อยสองร้อย อ่า พลังงานอย่างเงี้ย ร้อยสองร้อยช็อกโกแลต ก็ได้ตุ๊กตามาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ซึ่งมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ผมดูก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนกระป๋องม่วงนี่หนักเลยครับ ไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการลงของ ของ อ่า ต่อสู้ราชาเนี่ย กับไอ้ตัว ตัวหายนะบุก หายนะบุกลงไปสองครั้งครับ ได้ ได้มาแค่ครั้งเดียว แล้วก็ส่วนท้าสู้ราชาเนี่ยก็ลงไปประมาณสิบครั้ง ได้ ได้ตุ๊กตามาสองตัว ซึ่งผมมองว่าเรทออกนี่มันน้อยมากๆ <laughs> อ่าฮะ คราวนี้พอ พอเราได้ตุ๊กตาครบใน ในระดับแรกอ่ะมัน สามสิบ ระดับสอง ห้าสิบ ก็คิดว่าน่าจะบวกไปทีละยี่สิบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้คิดระดับสอง ก็คือพอ พอเรากดแรกใน เอ้ย พอเรากดแขวนตุ๊กตาปุ๊บ เราก็จะได้รับไอเทมตาม ตาม ตามรายการที่ อ่ะ มีสายเข้ามาอีกแล้ว น่าจะเคอรี่ เดี๋ยวผมรับอีกแป๊บนึงครับ โทษทีครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะได้ไม่ต้องอัดคลิปใหม่ โอเค กลับมาสู่เกมกันอีกรอบหนึ่งก็ คืออย่างนี้ ผมมองว่ากิจกรรมเนี่ยมันก็เหมาะสำหรับอ่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะ คนที่เพิ่งเริ่มเล่นมาในการเซิร์ฟเวอร์ใหม่ คือเซิร์ฟเวอร์ Japan ตอนนี้มันจะเปิดทุกวันศุกร์ ตอนนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ ห้าสิบเก้า เดี๋ยวศุกร์นี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ หกสิบ นะครับผม ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ ห้าสิบเก้า ตอนนี้ผม อ่าทำกิจกรรม ของของผมเองนะ ก็คือว่าล่าล่าดาบ แล้วก็เดี๋ยวพอล่าดาบสำเร็จเสร็จหรือสำเร็จหรือไม่สำเร็จแหละ เดี๋ยวผมก็จะแจก ไอ ดี ไป นะฮะ ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่สี่วันที่ห้าแล้ว ซึ่ง วันล่าสุดผมดันหลับตื่นมาตีสองไม่ทันไม่สบายครับ คือตื่นตีสองมาสองวันแล้ว <laughs> พอวันที่สามไม่ไหวหลับตื่นมาตีสี่ ยังตีตีบอสไอตัวใน Hero X ปีศาจไม่ผ่านเลยครับ อืม ข้ามวันมาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะล่าทันหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวจะพยายามล่าดู ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลอง ลองหาคลิปย้อนหลังผมลองรับชมก็ได้ แต่ผมเพิ่งอัดไป ลงแค่แค่ไปสองวันเอง เดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามไล่ทำวันที่สามวันที่สี่ไล่ไล่กลับมาให้ทันอ่าวันปัจจุบัน อ่าครับผม ก็ อย่างเงี้ยก็คือว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นแรกๆอ่ะ เราจะจำเป็นต้องใช้ อ่าไอตัวช็อกโกแลต แท่งสายฟ้าเนี่ย เราเราต้องซื้อเยอะอยู่แล้ว ก็ในแต่ละวันเพื่อดันเลเวล อ่าครับผม เดี๋ยว วิดพื้นโชย โอเค คือคือยังไงอะผมมองว่ายังไงเราก็เราก็ต้องใช้ตัวตัวพลังงานอยู่แล้ว อ่า เดี๋ยวนะ อินเทอร์เน็ตเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอตัด Wi-Fi ออกก่อน อ่ะ มีแต่ปัญหา โอเคอ่ะกลับมาแล้ว Wi-Fi อาจจะมีปัญหาตัดมา สามจี ก่อน ก็คืออ่าผู้เล่นที่เริ่มแรกๆอ่ะก็ต้องดันเลเวลอยู่แล้ว เราก็ต้องใช้พลังงานเยอะ อ่าดังนั้น ก็ถือว่าเป็นการร่วมกิจกรรมไปด้วยเลย ผมคิดว่ามันก็น่าจะคุ้มหน่อย ก็คือว่าเราก็จะได้ไอเทมเฉพาะสำหรับบิคิงหรือบอลทองเนี่ย ก็แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆได้ได้บอลทองมาผมก็มองว่าเอาไปอัพให้บอลทองก่อน แต่ว่าเพื่อนๆถ้าไม่มีบอลทองก็เอาไปอัพให้บิคิงก็ไม่เสียหาย ส่วนถ้าเป็นไอเทมเฉพาะระหว่างบอลทองกับน่านฟ้าเนี่ยก็ไม่ต้องเลือกครับ <laughs> ราชาน่านฟ้าน่าจะไม่ค่อยได้ skill กันเท่าไหร่อ่าเอาไปให้บอลทองก่อนละกันอ่าครับผมส่วนบิคิงอ่ะก็ใช้ได้ยาวๆแล้วก็ สำหรับคนที่พลาดกิจกรรมเนี้ย หรือว่ามีแล้วอย่างอย่างผมตอนเนี้ยผมได้ตอนเนี้ยมันอ่ เซิร์ฟเวอร์ Japan เปิดมา หก เดือนแล้ว ก็คือครึ่งปี มันมีกล่องเลือกไอเทมเฉพาะบีคิงกับบอลทองเนี่ยมารอบนี้เป็นรอบที่สามแล้ว นะฮะ ของบอลทองแล้วกัน เพราะว่าอันเนี้ยผมยังไม่ชัวร์ว่าเป็นบีคิงหรือหน้าฟ้านะ แต่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นบีคิงแหละ เพราะว่ามันมาคู่กันสองรอบแล้ว ครับผม ก็ผมก็อาจจะเล่นไปเรื่อยๆ เพราะว่าคงไม่ได้เน้นแลกไอเทมกิจกรรมตรงเนี้ย คือได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเปลืองกระป๋องม่วง เปลืองเพชรด้วยครับ ผมก็ อ่า ถ้าเราแลกไปเรื่อยๆ ถ้าเราแขวนตัวตุ๊กตาไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ตัวดอกไฮเรนเดีย ก็เยอะอยู่ ยี่สิบ ดอก สามสิบ ดอกเนี่ยครับผม เอามาแลกในส่วนของตรงนี้ ไอเทมที่สามารถเป็นไฮไลท์ครับ ผมมองว่า อ่า ก็คือตัวการ์ดอัพดาว แล้วก็เป็นตัวดำ แล้วก็การ์ด costume อ่าฮะ ก็ใช้ ใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการไอเทมเฉพาะของแฟลช ไม่ครับ เดี๋ยวผมขอตัวรับอีกรอบนึงครับ อ่ะ เอาผมนึกว่ากำลังจะจัดส่งแล้วเนี่ย มาส่งถึงหน้าบ้านแล้ว เดี๋ยว ตัดเข้าเกมกันอีกรอบหนึ่ง อ่ะ โอเค โทษทีครับ คลิปนี้ อ่า ก็อย่างนี้ก็คือว่าใครที่ต้องการจะแลกอยู่แล้วก็จะประหยัดเพชรไปหน่อย เพราะว่าตรงนี้เราสามารถแลกได้ อ่า กี่ครั้งเนี่ย ห้าครั้ง สองเศษ ก็ได้สิบเศษ ก็จะประหยัดไป เพราะว่าในการซื้อ อ่า ไอเทมเฉพาะ ตรงนี้มันจะมีขาย ทั้งหมด อ่า ยี่สิบ กล่อง ก็เราซื้อแค่สิบกล่อง เราก็จะได้ไอเทมเฉพาะหนึ่งอัน เมื่อกี้ อ่า มันให้สิบเศษ เราก็ประหยัดไปสองกล่อง ก็ซื้อแค่แปดกล่องก็พอ อ่าฮะ ครับผม ก็ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ Japan ไม่แน่ใจจะเหมือนเซิร์ฟเวอร์ ซี หรือเปล่านะ คือตอนเนี้ย หลังเดือนเนี้ยปู่บอมจะมาพร้อมกับตัวดำ สามหก ใบ แล้วก็แฟลตที่ return ก็จะได้ตัวดำมาอีก สามหก ใบ เป็น สี่สิบสอง ใบ ตรงเนี้ยน่าจะเหมือนเซิร์ฟเวอร์ ซี แล้ว แต่ว่าตัวไอเทมเฉพาะอ่ะ อ่า เอ้ยไม่ใช่ปู่บอมโทษทีครับ ปู่แฟรงค์ อ่า ตอนเนี้ยปู่แฟรงค์มาพร้อมกับไอเทมเฉพาะเลย ซึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนเซิร์ฟเวอร์ ซี หรือเปล่านะ อ่า เพราะว่าก่อนหน้านี้มันไอเทมเฉพาะมันจะมาตอนที่ตัวมัน return แต่ตอนนี้มันมาพร้อมกันเลยกับตัวตัวละครใหม่ ส่วนเดือนหน้าก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นตัว ผมเดาว่าน่า น่าจะไม่โคเทสึก็เป็นไอตัว Phoenix Man อ่าฮะ ก็เดือนหน้าก็จะเป็น อ่า ตัว Zombie Man Return ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็เดี๋ยวลองเข้ามารับชม แล้วก็มาลองเล่นกันได้นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ Japan อ่ะมันเปิดหลังเซิร์ฟเวอร์ไทยมาครึ่งปี ดังนั้น อ่า พวกกิจกรรมหรืออะไรพวกนี้มันก็จะตามหลัง อ่า บางกิจกรรมก็จะยังไม่มี อ่า ครับผม อย่างเงี้ย อ่า ซึ่งกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดก็จะเป็นตัวนี้ ตัว ตัวบอสตะขาบ อืม ตัวบอสตะขาบนะครับผม อ่าฮะ อาจจะว่าไป ผมยังไม่ได้แลกของเลย อืม เออ ไอ้สองอันนี้มันคือ คือผมยังไม่ได้แปลนะ อ่าไหนดีกว่า เอาอันที่ไม่มีแล้วกัน มันใช้ ยี่สิบ เศษเนี่ย ก็จะแลกได้ เป็นไอเทมสีทองอันนึง ก็คือล่าสุดมาก็เพิ่งจะมีการอัพระบบตัวทักษะนะครับผม ปลดล็อกทักษะ ทักษะตรงนี้ อ่าครับผม กับไอ้ ไอ้ตัวบอสตะขาบก็เพิ่งเข้ามา อ่าครับผม อ่า เปิดแบบไม่ให้ตั้งตัวครับ โอ้โห <laughs> ชอกช้ำและกำใจ โอเค ไปต่อไม่ถูกเลย อ่ะ ก็ขอจบสำหรับคลิปนี้แล้วกันนะครับผม เรื่อง เรื่องกิจกรรม อ่า ตัวตุ๊กตา อ่า ตุ๊กตาไล่ฝนรอ รอสายรุ้งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม ก็ทางผมก็มีเปิดกลุ่มเอาไว้แปลกิจกรรม อ่า ก็หวังว่าจะมีเพื่อนๆเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ Japan ด้วยกันนานๆครับผม ส่วน ส่วนตัวผมเองก็เล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์เก้านะครับ อ่า ก็เล่นมาได้สักครึ่งปีแล้ว อ่า ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ อ่า สวัสดีครับผม